รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูกามยาว ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูกามยาว นำนักศึกษาเข้าร่วมงานมหกรรมแสดงผลงาน และทักษะวิชาการ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมพะเยาเกตเวย์ จังหวัดพะเยา โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดและแข่งขันดังนี้ การประกวดโครงงานนักศึกษา เสื้อชูชีพจากขวดพลาสติก การประกวดร้องเพลงกศน และเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดไลน์แดนซ์ การประกวดการแต่งกายด้วยชุดรีไซเคิล การแข่งขันเกม อาร์ โอ วี การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน งานมหกรรมแนะแนวอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ แปด กันยายน ณ โรงแรมเกตเวย์ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา มีการจัดการเรียนรู้จำนวน สี่ หลักสูตร ประกอบด้วย การทำขนมวาฟเฟิล การทำแซนด์วิชเพื่อสุขภาพ การทำซาลาเปาและขนมจีบ การทำสลัดโลเพื่อสุขภาพ การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ นางวรณีวิชัยศิริ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูกามยาว พร้อมด้วยนางสาวสุภพันธ์ใจแปง ข้าราชการครู และนางสาวทันศินีสิงแก้ว ครูอาสาสมัคร ได้นิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอน การศึกษาในรูปแบบ Active Learning ในเรื่องร่างกายมนุษย์ของสกรระดับตำบลแม่อิง เรื่องการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงานของสกรระดับตำบลห้วยแก้ว และเรื่องโลกและบรรยากาศปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสกรระดับตำบลห้วยแก้ว สกรระดับอำเภอภูกามยาว จัดการสอบวัดผลการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนักศึกษาสกรระดับอำเภอภูกามยาว ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน ณ โรงเรียนดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา การพัฒนาครูและบุคลากร ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน ครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอภูกามยาว เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพิธีมอบเกียรติบัตรผลงานดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านภาคีเครือข่ายและงานด้านอื่น ๆ วันที่ หก กันยายน สกรระดับอำเภอภูกามยาว ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมระดับคุณธรรมต้นแบบ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ และร่วมจัดนิทรรศการเกี่ยวกับองค์กรคุณธรรม ณ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดศรีคมคำ จังหวัดพะเยา วันที่ สิบ กันยายน นางวรณีวิชัยศิริ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูกามยาว เข้าร่วมงานมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการ ณ โรงแรมดีเอ็มเพรสเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบห้า กันยายน นางวรณีวิชัยศิริ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูกามยาว พร้อมด้วยครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมงานมุทิตาจิต ณ โรงแรมเอ็มบูติกรีสอร์ทเชียงราย วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน นางวรณีวิชัยศิริ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูกามยาว พร้อมด้วยครูและบุคลากร เข้ารับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จากคณะกรรมการการประเมิน โดยมีว่าที่ร้อยโทพงกุลนารา นายอำเภอภูกามยาวเป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายสุรพลวงหวัน ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดพะเยา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดพะเยา ผู้แทนสกรระดับอำเภอเวียงเชียงรุ้ง และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่อำเภอภูกามยาว เข้าร่วมในการประเมินครั้งนี้ ณ อาคารโดมที่ว่าการอำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา